ครับน้องๆ วันนี้นะครับ พี่ก็จะมาบอกลา cbr650 ของพี่เองนะครับ ก็ จะต้องขายรถนะครับ ก็ก่อนจะขาย เดี๋ยว พี่จะสตาร์ทฟังเสียงมันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับน้องๆ ครับ นี่นะครับ ก็ ขายนะครับ เจ้า cbr650 สีน้ำเงินคันนี้นะครับ ก็สตาร์ทฟังเสียงนะครับ เป็น ครั้งสุดท้าย ก็ คนซื้อนะครับกำลังขับรถมาจะถึงละอีกประมาณ 40 นาที เดี๋ยวตอนยกขึ้นเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็ ไม่อยากขายนะครับคันนี้ ไม่อยากขายเลย แต่ว่ามันก็มีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องขายมันไปนะครับ ก็ของแต่งรอบคันก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ มี นี่นะครับ เป็นมือเบรก แล้วก็เป็นมือคลัตช์ฝั่งนู้น ของแต่งก็มีตรงนี้ก็มี เกต่อวัดความร้อนนะครับ เป็นเกียร์แยกนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับกันล้มครับ มีกันล้ม ท่อก็เป็นท่อ AR นะครับ แล้วชุด fairing นะครับ ชุด fairing แต่งมีเป็น ตรงนี้ตูดมดนะครับ ไม่ถอดนะครับ ไม่ถอดอะไรสักอย่างเลย แต่พี่ขายไปแล้วแหละ น็อตทองทั้งคันครับ น็อตทอง ของแต่งก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ก็ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ทำสีมาใหม่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตอนยกขึ้น เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ผมไม่อยากให้ไปเลย โอเคครับ ก็ ขอบคุณมาก เดี๋ยวตอนยกขึ้นยังไงก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ ก็จะต่อไปนี้ก็คงจะเจอแต่ PCX คันสีชมพู คันนู้น
นู่นนะครับ อยู่นู่นเลย
สีชมพูครับ โอเค เดี๋ยวยังไงตอนยกขึ้นพี่ถ่ายเดี๋ยวตัดต่อให้ดูตอนหลังนะครับ ขอบคุณครับ